สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาค่ะวันนี้กินข้าว วันนี้ยายอ้อยได้ทอดไก่ได้ทอดไก่ค่ะ ทอดไก่เนาะค่ะกับตำแตงจ้ะบ่มีผักเลยค่ะมื้อเนี้ย นะคะเพื่อนนี่ค่ะที่ข้าวเอาตั้งไว้ทางลุงคือเก่า นะคะเพื่อนๆข้าวกับทอดไก่ตำแตงนะคะเนาะ ตำแตงกินทอดทอดไก่กับตำแตงแซ่บๆจ้ะ เข้าติดมือ <laughs> เดี๋ยวเอาไก่ เอามันไก่หามือก่อนค่ะเพื่อนๆเข้าติดมือ เอามันไก่หากันค่ะเอาน้ำมันทามือกัน เข้าติดมือ จำน้ำแตงก่อน ช่วงนี้ก็อีมีจะคลิปกินเนาะค่ะเพื่อนๆไปได้ก็บ่ค่อยได้เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้มันมีโควิดไล่จ้ะ อีมีจะกินกับกิน <laughs> กินก็กินบ่เป็นตาแซ่บหรอกค่ะเพื่อนๆเพราะเจ็บแข้ว แข้วแข้วมันแห้งก็บ่ได้จ้ะ ย่านมันไปตำอัน แข้วซีที่มันอัน มันแตกเนาะค่ะเนาะ ตำแตงก็ได้จำแต่น้ำ <laughs> สดตอนเตงก็สดคำใหญ่ว่าได้จ้ะเพื่อนๆได้จำแต่น้ำตำมัน อันนี้ค่ะตำส้มมะแตงเนาะ จะอ้อยว่าจะไปเก็บข้าวโพดจากเพื่อนมาเนี่ย แต่อ้อยว่าจะไปเก็บข้าวโพดพอดีเมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะ ก็เลยว่าจะไปเก็บเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าดินมันเปียกอยู่จ้ะ ตอนนี้บ้านยายอ้อยก็เป็นอากาศครึมๆยายอ้อยได้เปิดไฟ ไปเปิดไฟกินข้าวจ้ะ แซ่บอยู่จ้ะเพื่อนๆ <laughs> คอยเคี่ยวเอาเนาะ ยิ้มแล้วค่ะมันไงยิ้มแล้ว กินบะหันเบิดหรอกจ้ะเพื่อนๆตำแตงอย่างไรอยู่ค่ะ จ้าวันนี้เราจ้าเพื่อนๆวันนี้อย่าอ้อยถามเพื่อนมากินข้าว ทอดไก่นะคะเนาะค่ะ กับตำแตงค่ะ ทอดไก่ตำแตงค่ะเพื่อนๆแซ่บอยู่ค่ะ <laughs> มากินน้ำกันเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าวันนี้ละจ้าเพื่อนๆสวัสดีนะคะ